มีปูด้านไหม
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ
ปูปูดำไม่มีเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวเรามาดูเจ๊หนึ่งยำกันนะครับ
เอา ข้าวโพดมะม่วงไหลบัว
เอาข้าวโพดกับไหลบัว
ได้
เรามาเปิดกับเมนูแรกเลยนะครับ
ตอนนี้แยกน้ำกลับหัวหินนะคะ
สั่งหรือยัง
เมนูนี้ไปหัวหินนะครับ
สั่งไว้แล้วไข่ปลากับไข่แมงดา
มาทำอะไร
สองไข่ใส่อะไรใส่บัวเหรอ
อยากกินอะไรอ่ะ
ปลาร้าไหมไม่ล้า ปลาร้าไหมคะพี่ ใส่หน้านี่คือยักหน้าด้วยใส่หน้าด้วยอะไร <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อโอเครู้เรื่องอ๋อไม่ต้องใส่ใช่ไหม
พูดน้ำมะพร้าวคนเต็มเลย กินน้ำมะพร้าวใหญ่เลยช่วงนี้เป็นไรก็เป็นไร
<laughs> ตั้งแต่มีข่าวออกมานะมะพร้าวอ่ะ
<laughs> เออจอดถึงนั้นคนซื้อน้ำมะพร้าวใหญ่เลย
ไม่กินน้ำมะพร้าวแล้วเป็นไง
<laughs> เขาไอ้นี่ไงมันมีคลิปออกมาอยู่ที่ไปแจ้งความจับสามีไง
สามีกินน้ำมะพร้าววันหนึ่งสี่รอบ
แล้วอึดแล้วอึดเอออึดอึดโอ้
เหรอ
หกสิบสี่แล้ว
เหรอโอ้ยเหรออัน
สี่รอบเลยตอนนี้
จริงว่าเราได้มากินมั่ง
หมดทลายเลยวันหนึ่ง
ข่าวออกดังเลย <laughs> ข่าวออกดังอยู่ครับตอนเนี้ย
มาเยี่ยมมาเลย
ไขมันขึ้นไม่รู้ด้วยนะกินเยอะ
ไม่รู้จริงหรือไม่จริงเราก็ไม่รู้
กินกันใหญ่เลยช่วงนี้
คนโบราณก็น้ำมะพร้าวเนี่ยไปล้างยา
ใช่ แดงด้วยพริกเลยนะเนี่ย
จะใส่นี่ไปเลยครอบครัวนะผมมา
อะไรอีกอะ
ปูม้ากี่ตัว
สองตัวก็ได้
สองตัวกินหมดเหรอ ไม่รู้
อยากกินนะแน่
อยากกิน
อยากกิน
คือน้ำลายไปแล้ว
<laughs>
สามร้อยแปดสิบ
ได้จ้า
เป็นสี่ร้อยเลย
เพิ่มเพิ่ม
และมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เป็นเมืองที่ทรงคุณค่าทางวัฒนธรรมประเพณี
เพิ่มไข่แมงดาก็ได้สี่ร้อย
พร้อมส่งเสริมให้เยาวชนมีคุณภาพทั้งการศึกษาและการกีฬา
แถมแถมแหละมันเกินอยู่แล้วล่ะ มันตักยากอยู่แล้วยี่สิบบาท
กระผมนายจรัญแก้วเทศหรืออดีตสคโอ
กี่ชุดแม่
ผู้สมัครรับเลือกตั้ง
โอเคชุดเดียว
นายก ของเทศบาลและ
ยำเดียวกันเลยใช่ไหมอ่าโอเคเดี๋ยวหนูเลือกให้ก็ได้จะเอาไข่ใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ได้จะจัดให้
ไปกินน้ำมะพร้าวอ่อนมึง
ไหนที่ไหนตรงไหนไม่รู้
อะไรลูกไม่
น้ำพออ่อนต้องไปซื้อที่รถตรงนู้นนะสาร
เมนูต่อไปนะครับ
ศาลเดี๋ยวนี้นะศาลไม่มีขายแล้วค่ะ
เหรอไปอยู่นู่นแล้วเหรอใต้ลอดใต้นู่นเหรออุโมงค์เหรอ
ใช่ เดี๋ยวนี้องค์นั้นก็ไม่ได้แล้วกั้นไปต้องไปซื้อตรงตลาดชัยโย ตลาดรถไฟชัยโยนั่นแหละเลยมาอีกนิดนึง
นู่นโอ้ตลาดรถไฟจะอยู่
เพราะว่าตอนเนี้ย ตรงนั้นน่ะเขาไม่ให้มีแล้ว
เหรอ
มันเกะกะจราจรไง
ไม่ใช่ค่ะ เขากั้นรั้วรถไฟแล้ว
เป็นของรถไฟเขา
รถไฟเขากั้นแล้วค่ะไม่ให้เข้าแล้ว
เขาขอพื้นที่
อืม
เขาเวนคืนหมดแล้ว
ตอนนี้อดแล้ว
อืม กินแซลมอนเลยดูคลิปอิพิมอรี่กินทราย
นี่ตรงนี้ขายทุกวัน
จ้ะ ตรงนี้ขายทุกวัน
มีวันหยุดไหม
ยกเว้นวันจันทร์ค่ะหนึ่งหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
เราหยุดเองนะ
หนึ่งหยุดทุกวันจันทร์
แต่ว่าพื้นที่นี้เขาขายให้ขายทุกวันนะ
นี่เรานึกว่าไอ้นี่เนี่ยน่าจะหยุดได้วันนี้เอง
ไม่หยุดหรอก เพราะว่าหนูอะไหว้จริงน่ะ แต่เราเตรียมไหว้ไว้แล้ว เตรียมของไว้แล้วไง กลับไปถึงก็ไปนู่นนี่นั่นจัดเลยเช้าตื่นมาไหว้เราก็ซื้อของได้
ตอนนี้ต้องมีแรงต้องรีบหาครับเดี๋ยวหมดแรงเดี๋ยวไม่มี <laughs> ไม่มีแรงหาอีก โอ้ยอันนี้ยำแซ่บแซลมอนนะครับ
ใส่พริกยังคนก่อน ที่ลืม
ใส่แซลมอนด้วยนึกว่าเขาจะ
เปล่า
อ๋อนี่ไม่ใช่ไง
อ๋อใส่แล้ว
นึกจะเอาอีกเหรอ เอานึกจะเอาอีกเขาไม่เก่งแซลมอนน่ะ ไม่
อันนี้ของเขาของเขา
เขาเอาลาบนู่น
เวลาของลูกค้านั่งทานนั่นแหละ
ลาบแซลมอน
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใส่แมงดาด้วย
อ่าได้ไข่
มีดูมีแง้มไข่ดูด้วย
ดูให้ก่อนไง เดี๋ยวไม่ได้แล้วแบบ อ่า ได้ทั้งสองตัวรู้เรื่อง
โอ้ได้ ใคร
ดูเรื่อง
อ่าร้อยห้าสิบบาทจ้า น้องฟุ๊กเอาตาเอาของให้ลูกค้าด้วยลูก ร้อยห้าสิบจ้า
เจ๊หนึ่งมองไม่เห็นเลยเจ๊หนึ่ง
<laughs> ขโมยหม้อมาไว้ฝั่งนี้วันนี้
พวกของน่ากินทุกอย่างเลยนะ
เห็นหมึกไข่ไม่ได้นะ <laughs> โอ้ไข่แน่นมาก
คนไทยยังมันไม่หิวบ้างยังไม่หิว
ได้ทะลักทะลวงจริงๆ อืม ได้ทั้งสองตัว
ปุ๊บเดินไฟให้พ่อหน่อยลูก
เผ็ดกลางๆนะคะ
อืม
ไม่ต้องเผ็ดมาก
รู้กัน <laughs> ใส่ไหลบัวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ จะเรียนไข่แมงดามาด้วยนะ
ไม่ลืมไข่แมงดาเดี๋ยวโรยด้านบนให้
อะไรครับเนี่ย
อันนี้ไข่ปลาไข่แมงดาสองร้อยสี่ร้อยยี่สิบบาทจ้า มันแพงปูม้าแหละ
ไม่เป็นไรมันจะกินแล้วแพงของกิน
<laughs> น่ารักกันตรงนี้ เพราะว่าหนูใช้ไซส์เล็กแล้วมันเล็กเล็กไปเลยล่อไซส์ใหญ่ไปเลย
ได้
น้องบอกได้กระปิดกระปอยที่มันผสมกับไซส์เก้าตัวแปดตัว โอ๊ยไม่เอาละ ใหญ่มาก <laughs> รู้เรื่องไปเลย ไหลโลละหกสิบมาก่อนนะ
น้ำ
ตอนนี้หนูใช้โลละร้อยนะเนี่ย
น้ำเย็นแก้ว
ไม่ไม่แน่นอนด้วยนะ บางวันก็ร้อยยี่
ต้มน้ำ เอานี่นี่นี่แช่น้ำมันซื้อน้ำ
อีกนิดนึง
ไหลบัวล้วนใช่ไหมครับ
ใช่ไหลบัวล้วนๆแถมให้แหละ ใส่เยอะมันก็อร่อยเนาะ
มันกรอบนะไม่เหนียวนะกรอบ
มันกรอบไง ยิ่งโดนน้ำยำด้วยอร่อยเลย หายไปนานเลยรอบนี้เป็นเดือนเลยนะเนี่ยไม่ได้มาเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะมีไข่แมงดาโรยหน้าด้วยนะครับ
ได้เพิ่มได้ได้
เป็นเดือนเลยค่ะ เพราะปกตินะเดือนหนึ่งจะสองครั้งนะที่เจอ
ใช่ใช่
ครับ
ได้แต่แม่โรยข้างบน
ครับ
ยังไม่เสร็จตีเลย เราก็ไปเปิดดูให้น้ำลายไหลแล้วเราได้มาอีกรอบ <laughs> นี่ไงใส่นี่แน่นๆเลยค่ะ
ไปครับ
ทั้งหมดได้ไหมไม่
ปูม้าไข่ปลาไข่แมงดาพิเศษปูม้า
ครับขอบคุณครับ
อ่าปูม้าไข่ทั้งคู่
อันนี้เมนูอะไรจ๊ะ
หมึกกุ้งทูโทน
หมึกกุ้งทูโทนนะครับ ไข่
กุ้งทูโทน ข้าวโพด
ใส่ข้าวโพด
มะม่วง น้องหยิบมะม่วงไม่ไม่ปอกมาให้แม่ลูกที่ว่าจะปอกยังไม่ได้ปอก
สำหรับใครที่สนใจจะสั่งหิ้วยำนะครับ สั่งได้ที่เพจคุณนุชเลยนะครับ
อาทิตย์หน้าแล้วนะคะวันจันทร์นะคะสรุปยอดวันที่วันจันทร์แล้วนะคะ
ครับ ชื่อเพจนุชหิ้วของอร่อยในโลกโซเชียลนะครับ เข้าไปสั่งกันได้นะครับ
แม่บอกเองลูก
ออเดอร์จะเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ
แม่เหลือตังค์เยอะไหมอ่ะ หนูเหลือตังค์เยอะไหม
รอบนี้รอบที่เท่าไหร่ละเจ๊หนึ่ง
ที่สิบจ้า
กำหนดวันแล้วเนาะ
จ้าวันที่ยี่สิบสองนะคะ
วันที่ยี่สิบสอง
ก็จะแถมแหละมันเหลืออยู่หน่อยนึงให้หมดเลย ให้น้องกินให้จุใจ
เล็กแต่กรอบนะ
เล็กแต่กรอบแต่ถ้าใหญ่ใหญ่มากก็เคี้ยวไม่ไหวนะ
เรียบร้อยนะครับกับเมนู
หมึกทุบ <laughs> หมึกไข่กุ้งทูโทนค่ะ
ครับเรียบร้อยจ้า
อ่าลูก
เมนูต่อไปนะครับ
ปูม้าอันนี้
อันนี้เป็นปูม้าหอยแครง
กุ้งสดจ้า
แต่ว่ากุ้งสดด้วยนะครับ
มาเลย เด้งเลย
แล้วก็เอากุ้งสดอีกอย่างค่ะ
กุ้งสดใส่อะไร
ใส่ข้าวโพดแล้วก็มะม่วงค่ะ
จ้ะ กุ้งสดล้วนๆนะคะ
ค่ะ
เป็นปลาร้าไหมปลาร้าไหมลูก
ปลาร้าบอกปลาร้าค่ะ
ปลาร้านะข้าวโพดมะม่วงนะอันนั้นนะ
ค่ะ
นี่ปูม้ากุ้งสดหอยแครงนะคะ
ต้องให้ขึ้นเสียง
สองอย่างเท่าไหร่
อืมต้องมีเสียงสองหูไม่ค่อยได้ยินเลยอ้วน
สองร้อยห้าสิบใช่ไหม
อ่า
สองร้อยสองหนูอะคนเดียว
รวมรวมสองอย่างค่ะ
อ่าสองร้อยกับแปดสิบ
ไก่ สองร้อยแปดสิบนะคะ
ใช่ค่ะอันนั้นแปดสิบบาทกุ้งสด
โอเคค่ะ
จ้า
ปึ๊บนี่
เมนูต่อไปกันเลยครับ
อันนี้เป็นเมนูแซลมอนไข่แมงดานะคะ เผ็ดกลางๆ ไม่ปลาร้า แซลมอนไข่แมงดาใช่ไหมจ๊ะ
ทำอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
มีอะค่ะ
เออมาดา ทำไมไม่ทำปล่องไปทางนู้นบ้าง ไปข้างหลังเลย เอามาให้แต่เราให้แต่เรา รักแต่เราเลย
นี่ครับ ครับ เรียบร้อยจ้า
อืมมาเลยค่ะสองร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้ไข่ปลาล้วนนะครับ
น้องปิดฝา มีสองชุดนะลูก แล้วก็ไข่แมงดาผลไม้รวม
ไข่แมงดาผลไม้รวมนะครับ
หลายคิวไหมคะ
ประมาณอีกหนึ่งคิว
โอเค
สองคิว สองคิว สี่ชุดอะสี่กระปุก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยไม่เจอนานเลย
นี่มีสตรอเบอรี่ด้วยนะ ไม่เอาใช่ไหม แม่ค้ายังสวยเหมือนเดิมเพิ่ม
สวยกว่าเดิมสิ อย่าสวยเหมือนเดิม
อ๋อ
ต้องบอกสวยกว่าเดิม
ยังมีเงาะเหมือนเดิมนะคะแม่ค้าปี๊ด อันนี้อะไร
น้องฟุ๊กเอากระดาษให้ป้าจดก่อนนะป้าไปซิ่งก่อน ไปซิ่งก่อนนะ
เดี๋ยวราด
จ้าฟิวไปไหนอะฟิว แซลมอน มันปลาร้าข้าวโพด
เมนูต่อไปนะครับ แซลมอนปลาร้าข้าวโพดนะครับ
ข้าวโพดมะม่วง
ปลาร้าด้วยนะครับ เมนูนี้นะครับ
สามกระปุกน้องฟุก ใส่เก้าสิบแปดก็ได้ลูก เพราะมีกระปุกสูงกระปุกนึง
เรียบร้อยนะครับ เมนูต่อไปจ้า
ใส่ไหลบัวข้าวโพดปลาร้า
บวกบวกให้แม่ก่อนบอกก่อนเขาอยู่ สามไข่
เมนูต่อไปนะครับยำสามไข่นะครับ มีไข่อะไรบ้างไข่ปลา
ไข่ปลา ไข่แมงดา
ไข่ปูใช่ไหม
ไข่ปู
ไข่ปูนะครับ
กุ้งสดนี่ก็หวานน้อยเหมือนกันใช่ไหม
น้ำหนู
ไม่ใช่หวานน้อยค่ะแบบใส่ปลาร้าน้อยๆอะค่ะ
สามไข่นะครับ ร้านนี้มีถึง
หกไข่จ้า
หกไข่นะครับ
ไข่ทั้งหมดอะรวมไข่ ไข่ปลาไข่ปูไข่แดงเค็มไข่เยี่ยวม้าหมึกไข่
ไก่หก
จ้า
ไข่หกก็เก็บกินต่อ
ชื่อน้องใช่ไหม
มีเปล่ามีเปล่า
ยำสามไข่ใช่ไหมจ้า สุกจ้ะ
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับยำสามไข่นะครับสำหรับใครสนใจที่จะสั่งหิ้วยำนะครับสั่งได้ที่เพจคุณนุชเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะเพจไว้ด้านข้างนะครับสั่งได้เลยนะครับเราทำเดือนละครั้งนะครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ ไม่แน่นเท่าไหร่
จ้า
นะแซลมอนผลไม้รวมปลาร้าเปล่า
อันนี้เป็นยำสามไข่นะครับ
ต้องเขียนให้เลย